สวัสดีค่ะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ วันนี้ครัวบ้านๆของเรานะคะ วันนี้จะมาทำข้าวต้มนะคะ ข้าวต้มสมุนไพรนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ที่เห็นเดือดอยู่ในกระทะนี้นะคะ ก็จะเป็นข้าวนะคะ วันนี้เราใช้ข้าวดิบนี่นะคะ ข้าวเจ้านะคะ250 กรัมนะคะ แล้วก็ เป็นน้ำ2ถ้วยนะคะ เราก็ใส่ไปนะคะ แล้วต้มให้เดือดค่ะ ให้ข้าวเป็นไตนะคะ เมื่อข้าวเป็นไตเสร็จแล้วนะคะ ข้าวก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ เราก็เติมน้ำไปอีก1ถ้วยนะคะ น้ำที่เติมนี้นะควรจะเป็นน้ำสุกนะคะ เพื่อให้อาหารของเราคงทนนะคะ ตอนนี้ของเราก็เดือดแล้วนะคะ เราจะเติมน้ำนะคะ เติมน้ำไปอีก1ประมาณนะคะ1ถ้วย เพราะเวลาเราต้มไปนี่นะคะ น้ำเขาก็จะทำไมคะ จะงวดลงไปเรื่อยๆนะคะ พอเติมน้ำลงไปแล้วนะ ให้เดือดอีกสัก2พุ่งนะคะ แล้วก็ข้าวของเราก็จะใช้ได้ค่ะนะคะ ต้มแบบนี้ข้าวจะเป็นเม็ดอร่อยนะคะ ต้มเสร็จแล้วกินเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้รอให้เขาเดือดนะคะ ตอนนี้เรามาดูธัญพืชที่เราเลือกมาค่ะ อันนี้เป็นข้าวโพดนะคะ ข้าวโพด 50 กรัมนะคะ และนี่ก็เป็นมันสีส้ม หรือเราเรียกว่ามันแครอทนะคะ 50 กรัมเช่นเดียวกันนะคะ เราต้มให้สุกก่อนนะคะ หรือบางคนอยากจะใส่ไปดิบๆอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันช้านะคะ แต่ว่าถ้าเราต้มให้สุกมาแล้วนะคะ เราอย่าใส่น้ำเยอะนะคะ ต้มน้ำแจะๆนะคะ น้ำของเราจะได้ไม่เสียไปมากนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ พอข้าวเราสุกแล้วนะคะ ตอนนี้ข้าวเราก็เดือดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เดือดแล้วข้าวเราเม็ดก็จะสวยนะคะ ฟองนี้ถ้าเป็นฟองเราก็ช้อนขึ้นค่ะนะคะ อย่าต้มน้ำนองมากนะคะ ต้มน้ำแบบว่าแจะๆพอดีพอดีนะคะ อย่าเยอะมากนะคะ ข้าวต้มของเราก็จะอร่อยค่ะ วิธีการต้มข้าวต้มจะให้อร่อยเนี่ยมันก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆอะค่ะนะคะ กินแล้วดีนะคะ สบายท้องค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่มันแครอทลงไปค่ะ มันแครอทจะเป็นมันสีส้มนะคะ ดีต่อสุขภาพนะคะ กินแล้วสบายท้อง ข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดก็เช่นเดียวกันค่ะ กินแล้วสบายท้องเหมือนกันนะคะ ขับถ่ายดีนะคะ ทำให้เราสบายค่ะนะคะ จากนั้นนะคะเราก็คนให้ทั่วค่ะ นะคะ ธัญพืชเขาก็เลยจะผสมกลมกลืนไป กับข้าวต้มนะคะ ตอนนี้ถ้าเราเห็นว่าน้ำน้อยเราก็สามารถเติมได้อีกนะคะ เน้นย้ำนะคะ น้ำที่เติมต้องเป็นน้ำสุกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวให้เดือดนะคะ ให้เดือดพุ่งหนึ่งแล้วก็ใช้ได้นะคะ กินได้เลยนะคะ กินเป็นอาหารเช้านะคะ อากาศเย็นๆหน่อยนะคะ กินข้าวต้มแล้วดีค่ะ เดือดแล้วนะคะ พอเดือดแล้วเราปิดไฟค่ะ อันนี้ก็รับประทานได้2ท่านนะคะ ข้าว 50 กรัมนะคะ ตักเสิร์ฟนะคะ กินตอนเช้านะคะ กินตอนเช้ากับเราไปด้วยกันนะคะ 1ถ้วยค่ะนะคะ อร่อยค่ะ สีสวยงามค่ะ ธัญพืชนี้ท่านก็เลือกเอาตามชอบก็ได้นะคะ ถ้าเราชอบอย่างไหนเราก็เลือกแบบนั้นค่ะ เผอิญคนทำชอบข้าวโพดค่ะ แล้วก็ชอบมันนะคะ วันนี้ก็เลยเอามันสีส้มมาทำนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ข้าวต้มธัญพืชของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ และก็ที่สำคัญนะคะ กดติดตามให้เราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตามให้เราด้วยนะคะ ชอบตอนติดตามอะค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็รับประทานตอนเช้านะคะ วันนี้รับประทานกับ เกี๊ยมฉ่าย3รสนะคะ แล้วก็ ไข่ทอดใบเกี๊ยมฉ่ายนะคะ หรือว่าใบผักดองนะคะ อร่อยค่ะ หรือถ้าจะเพิ่มปลากรอบอีกสักนิดก็ดีนะคะ สวัสดีค่ะ